เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูจันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนกันเรื่อง ความหมายของเทคโนโลยี เนาะ เดี๋ยวครูจันจะสรุปให้ฟังนิดนึงนะคะ เทคโนโลยีก็หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของชิ้นงาน หรือในรูปแบบของวิธีการนะคะ เพื่ออะไร เพื่อ สนองความต้องการ เพื่อแก้ปัญหา แล้วก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของมนุษย์นะคะ เมื่อเรารู้จักไปแล้วว่า เทคโนโลยีคืออะไร นะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเทคโนโลยีในงานอาชีพ อาชีพต่างๆนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักเรียนเอง อาชีพคุณครู ล้วนแล้วแต่มีเทคโนโลยีอยู่รอบตัวนะคะอ่ะเรามาดูกันเลย นะคะ จากภาพที่นักเรียนได้เห็นนะคะ ภาพนี้มีบุคคลหลาย ๆ อย่างนะคะ อาจจะเป็นคนที่กำลังใช้โทรศัพท์อยู่นะคะ อาจจะเป็นป้ายโฆษณานะคะ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป คนที่ใช้ รถยนต์ คนที่กำลังสร้างตึก สิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเรา นะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเรา ต่อไปเรามาดูกันว่าแล้วเทคโนโลยีมันเกี่ยวกับอาชีพอย่างไร อันนี้เป็นตัวอย่างของอาชีพเกษตรกรนะคะ อาชีพเกษตรกรเนี่ย ครูจะพูดถึงในเรื่องของการรดน้ำต้นไม้ นะคะ การรดน้ำเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ เริ่มจากเล็กๆนะคะ เป็นกิจการเล็กๆ อาจจะปลูกสวนหย่อมน้อยๆในบ้านบนคอนโดนะคะ ก็จะใช้ฝักบัวในการรด ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเป็นสวนหน้าบ้าน ถ้าใครเป็นบ้านแบบพื้นที่โล่งๆนะคะ ไม่ใช่ทาวน์เฮาส์ไม่ใช่คอนโด เป็นพื้นที่โล่งๆ ก็จะใช้สายยาง แต่ถ้าใครมีพื้นที่เป็นจำนวนมากนะคะ เทคโนโลยีในการรดน้ำก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีก อันนี้เป็นสปริงเกอร์นะคะ ใช้สำหรับ รดน้ำในพื้นที่ที่มีจำนวนมาก และยิ่งไปกว่านั้นนักเรียนดูอันสุดท้ายค่ะ มันเป็น เครื่องรดน้ำอัตโนมัติ เห็นไหมคะ เราจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมาเพื่อสนองต่ออาชีพต่างๆนะคะอ่ะต่อไป เรามาดูซิว่า เทคโนโลยีในงานอาชีพที่ครูจันยกตัวอย่างเนี่ย มีอาชีพอะไรบ้าง แล้วน่าจะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะ มาดูนักวิทยาศาสตร์ค่ะ นักเรียนคิดว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ย มี เทคโนโลยีอะไรที่ใช้บ้าง ลองมองที่ภาพก็ได้ค่ะ ดูที่ภาพก็ได้ ภาพที่เห็นมีอะไรเอ่ย มีกล้องจุลทรรศน์ เห็นไหมคะ แม้แต่เสื้อผ้า หมวก ดินสอ ปากกา กระดาษที่วางไว้ตรงนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นเทคโนโลยีทั้งนั้นเลย ต่อมาอาชีพชาวประมง อะไรล่ะที่เป็นเทคโนโลยีสำหรับชาวประมง ก็มีเรือนะคะ เรือนั้นอาจจะมีเครื่องยนต์อยู่ในนั้นด้วยนะคะ มีอวน มีแห มีเบ็ด มีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการหาปลา หรือเรือประมงบางลำอาจจะมีวิทยุสื่อสารเพื่อติดต่อกับคนที่ชายฝั่งก็ได้ นะคะ ส่วนในโรงงานอุตสาหกรรมภาพที่นักเรียนเห็นไหมคะ อันนี้คือใช้ แขนกลเลยในการทำงานนะคะ ใช้แขนกลในการทำงานเลย เพราะว่า บางอย่างมนุษย์ไม่สามารถทำเองได้นะคะ ถ้าเป็นอาจจะเป็น สิ่งของที่ใหญ่ๆ หรือว่าสามารถใช้เครื่องมือได้โดยการใส่โปรแกรมให้มันทำงาน มันก็จะทำงานโดยไม่ เหน็ดไม่เหนื่อยทำไปเรื่อยๆ แต่อะไรที่ต้องใช้การตัดสินใจที่ต้องใช้ มนุษย์ก็จะเป็นคนทำเองนะคะ บางส่วนเราใช้ เทคโนโลยีทั้งหมดไม่ได้ ต้องใช้ประกอบกันเนาะ ต่อไป มาดูตัวอย่างนะคะ อาชีพนี้นะคะ คืออาชีพชาวนา นักเรียนคิดว่าชาวนาเนี่ย ใช้อะไร ใช้เทคโนโลยีอะไรในการประกอบอาชีพ สักหนึ่งอย่างอันนี้คือครูจันยกตัวอย่างให้แล้ว ชาวนาใช้ อะไรคะ ใช้รถเกี่ยว นวดข้าว ใช้รถเกี่ยวนวดข้าว มาดูกันว่าแล้วเพื่อจุดประสงค์อะไรล่ะ ช่วยแก้ปัญหาอะไร และประโยชน์ที่ทำให้การทำงานดีขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะ มาดูค่ะ วิธีใช้เพื่อจุดประสงค์อะไรก็คือใช้เกี่ยวและนวดข้าวนะคะ ในสมัยก่อนนั้นนะคะ เวลาที่เราจะเกี่ยวข้าว เราจะนวดข้าวเนี่ย มันจะต้องทำหลายขั้นตอนมาก แล้วใช้คนจำนวนมาก ถ้านักเรียนจะได้ยินคำว่า เคยได้ยินคำว่าลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ ก็คือใช้เคียวในสมัยก่อนใช้เคียวในการเกี่ยว เกี่ยวเสร็จก็ต้องเอามาทำเป็น ท่อนเพื่อที่จะเอาไปเข้ารถนวดข้าว เพื่อให้เป็นข้าวเปลือกออกมา แต่ตัวนี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วนะคะ ช่วยแก้ปัญหาอะไร ก็นี่ไง ช่วยลดแรงงานนะคะ แล้วก็เวลาที่ใช้ในการเก็บเกี่ยว เราไม่ต้องใช้แรงงานมากเลยค่ะ คนที่อยู่บนรถมีคนขับ แล้วก็คนจับกระสอบ สำหรับใส่ข้าวเปลือก ที่มันได้สำเร็จออกมาแล้ว แล้วก็ลดเวลาในการทำงาน คือเกี่ยวเสร็จแล้วก็ได้เป็นข้าวเปลือกเลย แต่สมัยก่อนไม่ใช่นะคะ ต้องทำเป็นฟ่อนก่อนแล้วถึงจะเอาไปใส่รถ นวดข้าวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะต่อไปประโยชน์ที่ ทำให้การทำงานดีขึ้น คือยังไง ก็คือเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็นวดข้าวในคราวเดียวกัน นะคะไม่ต้องใช้เวลาเก็บเกี่ยว ช่วงหนึ่งแล้วก็มานวดอีกช่วงหนึ่งไม่ใช่อันนี้เก็บเกี่ยวได้เลยได้ข้าวเลยได้ข้าวเป็นกระสอบขายได้เลยนะคะถ้าสมมุติว่าบ้านไหนไม่มีการตากนะคะก็จะขายได้เลยอันนี้กิจกรรมตัวอย่างที่ครูจันยกตัวอย่างให้นะคะ ต่อไป อันนี้เป็นโจทย์ที่จะให้นักเรียนทำเองนะคะที่จะให้นักเรียนทำเองโจทย์คือ ตอนนี้ครูให้โจทย์มาแล้วว่าอาชีพคืออาชีพร้านขายน้ำผลไม้ปั่น นักเรียนคิดว่าสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีสำหรับร้านนี้คืออะไรนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักคืออะไรคะ หลายคนน่าจะเดาถูกก็คือ เครื่องปั่นนั่นเองนะคะเครื่องปั่นนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนไปเขียนมาว่าเมื่อเราใช้เครื่องปั่นเนี่ยใช้เพื่อจุดประสงค์ใด นะคะช่วยแก้ปัญหาอะไร และประโยชน์ที่ทำให้การทำงานดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นยังไง อันนี้ให้นักเรียน วาดตารางใส่สมุดนะคะจากนั้นก็ถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลด ขึ้นใส่อัลบั้มของตัวเองไว้ตั้งชื่อตัวเองนะคะใส่สมุดนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นการสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้อันนี้ให้นักเรียนจดลงสมุดเช่นเดียวกัน นะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้จากวันนี้ก็คือการทำงานหรือการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะการประกอบอาชีพต่างๆนะคะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเทคโนโลยีตลอดเวลา เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยช่วยให้เราทำงานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆสะดวกหรือมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยิ่งตอนนี้นะคะยุคที่เป็น โรคระบาดมีโควิดเราไม่สามารถไปเรียนที่โรงเรียนได้ถ้าเราขาดเทคโนโลยีนะคะนักเรียนเราก็จะไม่สามารถทำการเรียนการสอนได้ นะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะคะดังนั้นเทคโนโลยีเป็นตัวช่วยสำคัญในอาชีพนะคะของนักเรียนนะคะก็มีเทคโนโลยีหลายอย่างที่เป็นตัวสำคัญของครูก็เช่นเดียวกันตอนนี้คอมพิวเตอร์โทรศัพท์โปรแกรมต่างๆล้วนแล้วแต่ มีประโยชน์สำหรับครูเทคโนโลยีที่ครูเขาสร้างขึ้นมานะคะอันนี้จดลงไปด้วยเนาะและมีกิจกรรมท้ายบทให้นักเรียนได้ลองใช้สมองคิด นะคะ สถานการณ์มีอยู่ว่านะคะโปลิสเนี่ยต้องการจะปลูกผักทานเอง แต่ว่าที่พักของโปลิสเนี่ยมีพื้นที่จำกัดเป็นคอนโดค่ะ ไปอยู่กับคุณอาแล้วเป็นคอนโด บริเวณที่จะปลูกผักเนี่ยมีขนาดแค่1เมตรคูณ3เมตร นักเรียนลองดูนะคะ1เมตรก็ประมาณสมมติครูจันสูง150ลดลงมา50เซน นะคะคูณด้วย3เมตรก็คือเอาครูจัน2คนต่อกัน สมมุติแบบนี้เนาะ ถ้านักเรียนเป็นโปลิสเนี่ยนักเรียนจะปลูกผักอะไร นะแล้วจะออกแบบแปลงผักอย่างไร ข้อที่1ให้นักเรียนวาดภาพแปลงปลูกผักที่นักเรียนจะสร้าง และบอกส่วนประกอบของแปลงผักด้วยว่าทำมาจากอะไร นะคะนักเรียนอาจจะทำเป็นแปลงผักคอนโดสูงขึ้นไปก็ได้หรือนักเรียนอาจจะทำเป็น รั้ว หรือนักเรียนอาจจะทำเป็น ใส่กระถางเป็นพืช ลอยในอากาศอะไรไม่รู้อะนะคะให้นักเรียนลองค้นคว้ามานะคะส่วนอันที่2ในแปลงปลูกผักเนี่ยให้นักเรียนตอบครูจันให้ได้ว่าสิ่งใดเป็นเทคโนโลยีสิ่งใดไม่เป็นเทคโนโลยีบ้างแล้วว่าเพราะอะไร และสิ่งนั้นมีประโยชน์อย่างไร นะคะนี่คือ สิ่งที่นักเรียนจะต้องไปทำ3เฟรมสุดท้ายเฟรมแรกเครื่องปั่นนะคะเครื่องปั่น เฟรมที่2ให้นักเรียนจดบันทึกว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างและ ข้อที่3ก็คือ กิจกรรมท้ายบทตัวนี้นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปสมุดทำในสมุดได้เลยนะคะ ถ้าจะเป็นแปลงผักถ้าจะระบายสีให้สวยงามจะดีมากเลยนะคะระบายสีให้สวยงามจะดีมากเลยนะคะแล้วก็บอกอุปกรณ์ว่าทำมาจากอะไรบอกว่าอะไรเป็นเทคโนโลยีอะไรไม่เป็น แล้วที่เป็น มีประโยชน์อย่างไรที่ไม่เป็นมีประโยชน์อย่างไร นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ฝากงานไว้เท่านี้นะคะหวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถทำงานได้แล้วก็ งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะเจอกันชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ